สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะจ๊ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์การงานการเงินนะจ๊ะ และก็มีอะไรที่ต้องตักเตือนบ้างในเดือนนี้นะคะหนึ่งถึงสิบหก มีนานี้ การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ วันที่ไม่เหมือนของไทยไปดูวันที่ที่ใต้คลิปนะคะอาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ว่าคุณอยู่ในวันที่เท่าไหร่ราศีอะไรอยู่ธาตุอะไร มากันที่ธาตุสุดท้ายค่ะธาตุสุดท้าย ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ สถานการณ์การงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไร มา ขอไพ่พลังงานหลักหนึ่งใบก่อนนะคะ อ๋อไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ที่ดี ว้าวระวังเงินจะขาดมือนะจ๊ะ อ่าเงินขาดมือแต่ครอบครัวดีนี่นา ครอบครัวดีนี่นาดีนี่นา สูญเสียกับอะไรเสียใจกับอะไรในอดีตอะไรที่พังลงไปแล้ว อ่าสติสติสติ อ๋อมีโชคมีลาภเนาะรอก่อนแป๊บหนึ่ง Judgment โอเค เบื่อหน่ายมากเลย <laughs> เบื่อหน่ายมากเลยนั่งนิ่งๆเฉยๆเบื่อหน่ายมากๆเลย อ่ะ เป็นการพยากรณ์หนึ่งถึงสิบหกมีนานี้นะคะในด้านของการงานการเงินของคุณนะคะแล้วก็อะไรอีกอะ แล้วก็ ชีวิตโดยรวมๆสิ่งที่ต้องระมัดระวังดูไว้เป็นไกด์ไลน์ค่ะดูไว้เป็นเป็นแนวทางแห่งชีวิตอะไรดีเก็บไว้อะไรไม่ดีโยนทิ้งมันไปแล้วก็มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้เพราะว่าหน้าไพ่นี้เป็นของใครก็ไม่รู้นะจ๊ะไพ่ใบแรกของคุณเป็น King of Wands เป็นลักษณะของคนที่ชอบทำ คนที่ชอบทำมากกว่าชอบพูด ลักษณะของคุณเป็นคนที่เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำทำอะไรก็ทำให้สำเร็จสัญชาตญาณการทำธุรกิจคุณจะมีพลังพิเศษหมายถึง มีธาตุมันมีไฟอยู่ในมือมีความมุ่งมั่นเขาเรียกว่ามีอุดมการณ์มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมีความรับผิดชอบดีมองโลกในแง่ดีนะคะคุณเป็นคนฉลาดทีเดียวนะคะพร้อมช่วยเหลือกับคนทุกคนนั่นแหละถามว่าในในภาพของคุณคือคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ตอนณตอนนี้สิ่งที่คุณวาดหวังไว้คุณจะไปให้ถึงนะคะการกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆอย่างบางคนได้งานใหม่ได้งานใหม่นะคะมีการเรียนรู้ทางธุรกิจมีการเรียนรู้กับงานใหม่ๆธุรกิจการงานของคุณนะคะบางคนอาจจะเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของธุรกิจ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีทีเดียวในการที่คุณจะไป ตามแนวทางที่คุณต้องการอย่างเช่นถ้าคุณอยากได้งานที่ดีคุณก็จะไป ทำงานตรงนั้นให้ดีที่สุดอ่าเรียกว่าถ้าคุณอยากได้อะไรไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่ง แห่ง เขาเรียกว่ามันมีพลังมันมีพลังในการขับเคลื่อนนะคะมันมีพลังในการขับเคลื่อนที่จะ ที่จะไปให้ถึง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เดินไปข้างหน้า อืม คืออย่างมุ่งอย่างมุ่งมั่น เป็นไพ่ของคนเก่ง แต่ข้อเสียของไพ่ใบนี้อาจจะเป็นลักษณะของบางทีก็เย่อหยิ่งเกินไปมั่นใจในตัวเองเกินไปประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นนะจ๊ะอ่ะ อ่า สิ่งที่มากระทบกระเทือนจิตใจของคุณ สิ่งรอบข้างสิ่งที่พังลงมาบางคนมีออกจากงานไหมคะบางคนได้ออกจากงานแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ธุรกิจอ่า คือเขาไปไม่ไหวล้มเลิกกิจการหรืออยู่ๆก็ตกงานแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวหรือสิ่งที่คุณคิดไว้มันไม่ได้เป็นดั่งคุณฝันระวังหน่อยไพ่ใบนี้สิ่งที่ผ่านมานะในอดีตบางคนอาจจะเป็นแล้วบางคนอาจจะไม่เป็นนะคะถ้าใครมีงานมีการทำอยู่ก็ พยายามตั้งใจทำงานหน่อยเพราะว่าไพ่ใบนี้บางคนนะคะระวังด้วยการให้คนยืมตังเนี่ยอาจจะไม่ได้ตังคืนหาทางแก้ไขไปด้วย <laughs> หาทางแก้ไขไปอาจจะโดนเบี้ยวหนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ นะคะ ถ้าอะไรที่คุณวาดหวังบางคนมีเกณฑ์จะย้ายงานใหม่ย้ายงานใหม่โดน รีไทร์ก็ได้เพราะฉะนั้นเตรียมการไว้ให้ดีเตรียมการไว้ให้ดีระวังอุบัติเหตุด้วยที่ผ่านมาโดนเรื่องมีของตกใส่มีบาดเจ็บมีรถล้มมีรถลื่นไถลหน้ามืด ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยบางคนป่วยหนักถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลนะ การกลับไปบางคนจะมีเกณฑ์การเดินทางกลับไปอยู่กับครอบครัวครอบครัวเราเริ่มต้นใหม่กับครอบครัว นะคะ คุณอาจจะวาดหวังในชีวิตไว้ว่าอยากจะไปอยู่กับครอบครัวไปรวมตัวกลับไปอยู่ในอ้อมกอดของครอบครัวแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เป็นได้สติสำคัญที่สุดอย่างที่บอกช่วงนี้เป็นช่วงแห่งราการหมุนเงินด้วยการหมุนเงินอย่าใช้เงินเยอะ นะเดี๋ยวจะหมุนเงินไม่ทันหรือบางคนมีเยอะได้แหละแต่ต้องเอาเงินเก่าขึ้นมาใช้ อืมลักษณะของการเอาเงินของเดิมจริงๆเราต้องมีเงินแล้วสะสมขึ้นมาใช่ไหมแต่คุณเอาเงินเก่าขึ้นมาใช้อาจจะมีการหมุนเงิน อืมประมาณนั้นจะหมุนเงินไม่ทันเงินจะเข้ามือซ้ายทะลุออกมือขวาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังไว้ให้ดีอืม สติไพ่บอกว่าสติสำคัญค่ะ King of Cup นั่นแหละสติและความมั่นคงทางจิตใจค่อนข้างสำคัญ อย่าเป๋ไปกับอะไรที่ถาถมเข้ามา ใจเย็นๆ เราตั้งสติไว้ ไพ่ของคุณน่ะ มันมองดูไปทำบุญหน่อยนะ เราไปทำบุญหน่อยไพ่ของไพ่ของไพ่พระขึ้นมาเลย แถมไพ่ของ อ่าความการเริ่มต้นใหม่ บางทีคุณอยากจะหลุดพ้นน่ะ คุณมีความรู้สึกว่าทุกวันนี้มันมีอะไรที่ถาถมเข้ามาในชีวิตมากมาย แล้วมันทำให้คุณเครียด บางทีคุณอยากจะหลุดพ้น แต่คุณจะได้หลุดพ้นแน่ค่ะ รอสักพักหนึ่งนะ รอสักพักหนึ่ง Wheel of Fortune มารอละ จักรวาลมารอละ คิดซะว่าจักรวาลเปิดทางให้คุณละ งานที่คุณทำอยู่เก่าๆ มันอาจจะเป็นงานที่ไม่ดีก็ได้ มันอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพของคุณ มันอาจจะไม่เหมาะกับกับดวงของคุณ คิดว่าเขาเปิดทางให้เราไปรวยกันแล้วกัน เออเขาอาจจะเปิดทางสิ่งนี้ สิ่งนี้ในชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่ของคุณ เขาก็ปัด จักรวาลก็ปัดออกไป เขาสิ่งนี้มันคือของของคุณ เขาก็อยากให้คุณมาทางนี้ แต่ว่าคุณยังบางทีตอนนี้คุณนอยจนบางทีคุณคุณเฉยเมยกับโอกาสที่ยื่นหยิบยื่นเข้ามา บางทีมีโอกาสใหม่ๆที่คุณเขาหยิบยื่นโอกาสให้คุณนะ แต่คุณไม่เอา มีความรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้น่ะนะคะ อะไรอะไรที่คุณวาดหวังไว้อะในการงานน่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณวาดหวังอ่ะ ก็เลยรู้สึกนอย รู้สึกเซ็ง รู้สึกเหมือนไม่อยากสนใจ ไม่อยากสนใจ อาจจะพลาดโอกาสดีๆอะไรบางอย่างไปก็ได้นะ ใจเย็นๆ ถึงบอกว่าใจเย็นๆค่ะ อย่าพึ่ง อืม อย่าพึ่ง อย่าพึ่งใจร้อน คุณอาจจะพบ อ่า ตัวคุณที่มีศักยภาพในการทำงานในบางสิ่งบางอย่าง ในบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ย อืม รอสักนิด รอสักนิด อาจารย์มองว่า สาม เดือน หก เดือนเป็นต้นไปเนี่ย ชีวิตคุณจะดีขึ้นจากที่เป็นอยู่ นะคะ มุ่งมั่น ความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญ มุ่งมั่น มุ่งอะไรก็ตามแล้วไปให้ถึง แต่คุณเป็นคนมุ่งมั่นอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นรอนิดนึงแล้วกัน ตอนนี้อาจจะอยู่ในอารมณ์เบื่อหน่ายไปหมดเลย อยากออกจากบางคนอยากออกจากงาน เบื่อที่ทำงาน เบื่อคนรอบข้าง เบื่อแล้วบางคนอาจจะมีการตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปในชีวิตบางครั้งมันเสียดาย เออ ไม่น่าตัดสินใจไปแบบนี้เลยประมาณนั้นนะคะ แล้วก็โอกาสใดๆก็ตาม ไม่มีว่ามีงานมีการมีอะไร คือเริ่มไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอ่ะ มีอะไรที่หยิบยื่นมาลองดูก่อน ลองพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อน นะคะ บางทีมันอาจจะมีสิ่งที่คุณอาจจะกลัวเกินไป ไม่กล้าที่จะไขว่คว้าอะไรอะไรใหม่ๆเข้ามาก็ได้ เพราะนั้นอย่าเพิกเฉยต่อโอกาสที่เขาหยิบยื่นมาให้ ไม่ว่าใครจะหยิบยื่นโอกาส หยิบยื่นงานการ หยิบยื่นอะไรให้เรา ลองทำดูก่อนนะจ๊ะ อืม แล้วก็ในเรื่องของความรักล่ะ ในเรื่องของความรักอาจารย์ว่าบางคนอาจจะมีการแยกทางไหม แยกทางกับใครบางคนแยกทางบางคนมีการแยกทางกันนะ ในบางคนนะคะ แต่ว่าในบางคนที่แยกทางหรือ ไม่เข้าใจกัน อาจจะมีการกลับมาก็เป็นได้ มีการกลับมาของใครบางคนที่ที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น นะคะอ่ะขอไพ่แนะนำให้หนึ่งใบสิ ในด้านของการงานค่ะ ขอไพ่แนะนำในเรื่องของการงานหนึ่งใบค่ะ นั่นน่ะ Page of Wands เป็นลักษณะของรอค่ะ รอจังหวะ รอเวลา รอโอกาสใช่ รอจังหวะ รอเวลา รอโอกาสเพื่อจะเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นใหม่ ในสิ่งที่บางทีคุณไม่เคยหยิบจับ แต่ว่าลองไปดู ขอไพ่แนะนำกับการเงินหนึ่งใบค่ะ ขอไพ่แนะนำการเงินหนึ่งใบ The Fool การเริ่มต้นใหม่ ปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ ปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยน การเริ่มต้นใหม่กับชีวิต เป็นสิ่งที่ดี อย่าได้กลัว อย่าได้กลัว กับการที่คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ มองโลกในแง่ดีไว้ไปข้างหน้าใจอีโนจ๋า อ่ะ ขอไพ่แนะนำเกี่ยวกับความรักหนึ่งใบค่ะ ขอไพ่แนะนำเกี่ยวกับความรักหนึ่งใบ การรอคอย รอคอยอะไรอยู่จ๊ะ รอคอยด้วยความเจ็บปวด บางสิ่งบางอย่างการรอคอยอาจจะยังไม่สำเร็จผลตามที่คุณคาดหวัง การกลับมาของใครบางคนยังไม่ได้สร้างความสุขที่แท้จริง มันอาจจะเป็นความสุขที่ ที่เป็นภาพลวงตา ยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง เพราะฉะนั้น การ อาจารย์มองว่าการปรับ ปรับความเข้าใจ ปรับเปลี่ยน และมองมุมมองใหม่ๆ น่าจะสำคัญสุด และไพ่เตือนว่าอย่าลืมไปทำบุญนิดนึงค่ะ ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำดีย่อมได้ดี ทำไม่ดีก็ย่อมได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราคิดไว้ว่าการทำดีใดๆก็ตาม มันจะสำเร็จผลแน่นอน ถ้าคุณยึดถือในความดีไว้นะคะ เพราะไพ่ของคุณมันมี Wheel of Fortune มาด้วย จักรวาลกำลังจะเปิดทางให้คุณแล้ว ให้คุณรอนิดหนึ่งเท่านั้นเอง บางคนอะไรที่มันถาโถมเข้ามาให้รอเวลา เพราะไพ่หมายเลขสิบ ไพ่ Major Arcana เป็น The Wheel of Fortune เนี่ย มันเป็นไพ่ที่ดีมากๆ เกิดการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนั้นจะไปในทิศทางที่ดี ไปตามกลไกของชีวิตของคุณน่ะ มันจะหมุนเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆ การเปลี่ยนแปลงในชีวิต ซึ่งอะไรที่มันไม่ดีมันจะหลุดออกไป อะไรที่ดีจะเข้ามาในชีวิตของคุณ โดยที่เราไม่สามารถบางครั้งน่ะ เราไม่สามารถไป control ได้ เพราะนั้นน่ะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะจ๊ะ หนูจ๋า Judgment ก็เหมือนกันสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจบางทีคุณอยากหลุดพ้นกับสิ่งที่เป็นอยู่ ความกัดกุ้ม การถาถมเข้ามาในชีวิตอะไรที่เป็นอุปสรรคกับปัญหา แต่คุณมีคุณยังมีสิ่งที่คุณต้องทำ คุณยังมีสิ่งที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าคุณมี มีความ ไพ่ไม้ใบนี้เป็นไพ่แห่ง แห่ง เขาเรียกว่า passion ความปรารถนาความต้องการใดๆก็ตาม คุณจะไปสำเร็จ ถ้าเป็นในลักษณะของการงานนะ คุณจะไปได้สำเร็จตามผลของคุณที่คุณอยากได้ นะคะ แรงปรารถนาเขาเรียกว่าแรงปรารถนาความต้องการและความฝันที่รุนแรงสามารถคุณสามารถนำพาตัวคุณเองไปสู่จุดมุ่งหมายได้ประมาณนั้นนะคะ แต่ให้ใจเย็นๆนิดนึง คุณเป็นคนทำงานเก่งทีเดียวล่ะ บางคนเป็นหัวหน้างานนะคะ สามารถชักจูงผู้นำ ค่อนข้างกระตือรือร้นมีแรงผลักดันในการทำงาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องงานนะคะ อืมทำงานได้ดีทีเดียวทำงานเก่ง อะไรก็ตาม ถ้าคุณเริ่มต้นงานใหม่ๆ คุณจะไปให้ถึง และคุณจะสำเร็จมันนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ